ก็เหมือนว่าใกล้จะเปิดตัวเต็มทีแล้วนะครับสำหรับ Intel Core Ultra 200 นะครับตามกำหนดการนะก็คือหลังจากวันนี้ไปประมาณเดือนนึงเลยนะครับ ประมาณวันที่ 10 ตุลาคมก็จะได้เห็นข้อมูลของเขาออกมาแล้วนะครับและ Core Ultra 200 เนี่ยไม่ใช่ Lunar Lake นะครับแต่ว่าเป็น Arrow Lake หรือว่า Intel Core Gen 15 ฝั่ง Desktop เนี่ยนะครับเพียงแค่ว่าครั้งเนี้ยเขาจะไม่เรียกว่า Gen 15 แล้วเท่านั้นเองนะครับล่าสุดนี้ครับเราไปเห็นราคามานะครับจากร้านค้าที่ชื่อว่า Lambda Tech ของฝั่งโซนยุโรปนะครับเขาเนี่ยมีการ listing processor รุ่นดังกล่าวลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบไปด้วย Core Ultra 9 285K Core Ultra 7 265K Core Ultra 5 245K แล้วก็พวกรุ่น KF ที่มันไม่มี iGPU ทั้งหลายด้วยเช่นกันนะ อันนี้ต้องบอกตรงนะครับว่าผมเนี่ยเวลาจะพูดเนี่ยผมต้องมานั่งอ่านนะ เพราะว่าปากผมมันจะติด Core i9 285K เอ้ยไม่ใช่ Core i9 มันเป็น Core Ultra 9 นะก็เลยต้องมาแบบมาขึ้นตัวหนังสือ Core Ultra ใหญ่ๆบนหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เนี่ยทำไมร้านก็ถึงเอาราคามาลงนะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อนเลยนะครับ ในฐานะคนที่อ่านข่าวแบบนี้มาเยอะมากนะครับ ก็เป็นไปได้หลายแง่นะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันก็คือราคาลงจริง เพราะว่าด้วยการที่เขาจะเปิดตัวในช่วงอีก 1 เดือนหลังจากนี้ ตอนนี้สต็อกเขาต้องกระจายอยู่ตามร้าน แล้วผมเชื่อว่าในไทยหลาย ๆ ร้านก็น่าจะมีโปรเซสเซอร์พวกนี้อยู่แล้วด้วยเช่นเดียวกัน เพียงแค่ว่าเขายังไม่ออกมาพูด หรือไม่ถ้ายังไม่มีอย่างน้อยก็ต้องกำลังดำเนินการจะเอาสต็อกเข้าแล้วนะครับ เวลาเปิดตัวมาเนี่ยมันจะได้ พร้อมขายเอาราคาต่างๆ อัพไว้ให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คืออาจจะทำเพื่อให้เรียก traffic คนเข้าไปดูที่เว็บไซต์เขาก็เป็นไปได้ เพราะว่าอันเนี้ยมันก็มีหลายกรณีเหมือนกันนะครับ ว่าที่ก่อนหน้านี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ลงราคาไว้นั่นแหละ เพื่อที่เขาจะได้กดเข้ามาดูกันข่าวเนี่ยจะได้มีการเอามาอัปเดตกัน ซึ่งเนี่ยเขาก็ได้ engagement จากผมไปแล้วนะ ผมพูดชื่อร้านเขาไปแล้วนะ Lambda Tech เนี่ยได้โฆษณาไปฟรีๆเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับ ก็บอกไว้ว่าอย่าเพิ่งเชื่อ 100%ละกันนะครับ ราคาที่เขาลงเนี่ยหน่วยเป็น GBP หรือว่า ปอนด์นะครับ เป็นหน่วยเงินปอนด์นะครับ แต่ในบทความที่เขาเอามาให้เราดูเนี่ยจะแปลงเป็นสกุลเงินดอลลาร์เพื่อที่จะเปรียบเทียบกับรุ่นที่แล้วได้ง่ายๆหน่อยนะครับ คร่าวๆอะไรก็ตามตารางที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือในตัวของ Core Ultra 9 เนี่ย 620 265K Ultra 7 อยู่ที่ 430 265KF อยู่ที่ 415 ตัว Core Ultra 5 นะครับ 245K อยู่ที่ 330 แล้วก็ 245KF อยู่ที่ 312 นะครับ ลองเทียบกับฝั่งขวา ฝั่งขวาเนี่ยคือ Raptor Lake Refresh หรือว่า Gen 14 ปัจจุบันนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการปรับขึ้นมาอยู่พอสมควร ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็คือตัว 285K จะสูงกว่า 1490K อยู่ราว 5.26%ส่วนรุ่นที่เพิ่มขึ้นสูงสุดเนี่ยก็จะเป็น Ultra 7 265KF เพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าประมาณ 8.07% เลยทีเดียว ส่วนตัว Core Ultra 5 245K ก็จะเพิ่มขึ้นน้อยสุดราวๆ 3.44% แล้วก็ตัว 265KF ขึ้นอยู่ที่ประมาณ 6.12% นะครับสาเหตุอะไรต้องปรับขึ้นราคาตรงนี้นะครับหลักๆแล้วก็เงินเฟ้อนะฮะเงินเฟ้อเนี่ยมันขึ้นทุกปีนะครับประเทศไทยจริงๆแล้วเศรษฐกิจอะไรต่างๆเราก็ดูไม่ได้ดีใช่ไหมแต่ว่าเงินเฟ้อเราเนี่ยมันไม่ได้พุ่งกระฉูดเหมือนของต่างประเทศเขานะครับต่างประเทศเนี่ยเขาหนักกว่าไทยอีกนะครับหลักๆแล้วนะครับคือตอนที่ Intel เปิดตัว Gen 14 มาเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่ามันราคาถูกกว่า Gen 13 ทำไมถึงถูกกว่าล่ะทั้งที่ MSRP Gen 14 Gen 13 นี่มันเท่ากันเป๊ะๆเลยก็เพราะเงินเฟ้อนั่นเองนะครับตอนนั้นนะฮะเงินเฟ้อเฉลี่ยขึ้นอยู่ประมาณ 4% การที่เปิดตัว CPU หรือเปิดตัวสินค้าได้ออกมาราคาเท่าเดิมในขณะที่เงินเฟ้อ 4% หมายความว่าสินค้านั้นเนี่ยราคาถูกกว่ารุ่นก่อนหน้าใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้นะครับไอ้ Intel Core Ultra เนี่ยไม่ว่าเงินเฟ้อปีนี้จะเป็นยังไงนะครับการที่มีขึ้นอยู่ราว 5-8% หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็แปลว่าราคาของ Intel ครั้งนี้น่าจะขึ้นสูงกว่าเงินเฟ้อนั่นเองนะครับแต่ว่าอันเนี้ยถามว่าคุ้มค่าหรือเปล่าถามว่าเฮ้ยขายแพง Intel จะสู้ AMD ได้ไหมอันนี้บอกตรงนะครับว่าตอบไม่ได้เลยเพราะว่าครั้งนี้เป็นการเปิดตัว CPU ที่ผมคาดเดาอะไรไม่ได้มากที่สุดนะครับก่อนหน้านี้ไอตัว Gen 13 ไป Gen 14 เนี่ยมันก็ refresh อะครับผมก็เลยพอเดาทางได้ราคาก็อาจจะไม่สามารถปรับขึ้นได้บ้างนะครับหรือ Gen 12 Gen 11 เนี่ยมันก็ยังเป็น processor Intel ในรูปแบบเดิมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยๆนะครับแต่ครั้งนี้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบเป็น 10 ปีที่ผมเล่นคอมมาเลยนะก็คือมีการเปลี่ยนทั้งชื่อการตลาดเปลี่ยนสถาปัตยกรรมภายในแล้วก็มีการเปลี่ยนหลายส่วนที่แบบไม่ได้ผลิตโดย Intel เองแล้วนะครับไปใช้ TSMC เข้ามาผลิตด้วยนั่นหมายความว่าไอ้ Foundry Service เนี่ยต้องไปจ้างคนอื่นเขาราคามันก็อาจจะต้องขึ้นนะครับแต่จะคุ้มหรือเปล่าประสิทธิภาพมันจะดีไหม efficiency จะสวยงามหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะครับส่วนตัวผมคิดนะว่าครั้งนี้ Intel ก็ต้องกลับมาแบบยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าไม่ยิ่งใหญ่เนี่ยก็ น่าจะลำบากนะครับจากสถานการณ์ตอน Intel Gen 13 Gen 14 ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยถ้าไอตัว Core Ultra 200 ถึงขั้นเปลี่ยนชื่อแต่ว่าประสิทธิภาพไม่ได้ดีขึ้นแล้วแย่ลงเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นปัญหาครั้งใหญ่ของบริษัทเลยก็เป็นไปได้นะครับก็มารอดูต่อไปนะครับส่วนตัวผมนะผมก็เป็นกำลังใจให้ Intel นะครับและตอนนี้ผมเชียร์ Intel นะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาเปิดตัวไม่น่าประทับใจมาก็จะเหลือแค่ AMD เจ้าเดียวและ AMD ก็อย่างที่รู้กันนะครับมันก็ไม่ใช่ของราคาประหยัดอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันในตลาดของเทคโนโลยีหรือว่าตลาดอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันมีคู่แข่งหลักๆอยู่2เจ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกว่ามีเจ้าเดียวใช่ไหมถึงแม้ว่า2เจ้าที่นี้มันจะน้อยมากแล้วก็ตามนะครับแต่ก็ยังดีกว่าเจ้าเดียวนั่นแหละ